เจ๊กมึงเขาแล้ววะ
ถึงแล้ว
มาพี่มาพี่กูสิสัมภาษณ์เนี่ย
อ๋อ
ที่นี่ยังบอกกัน มาพี่ขึ้นมาพี่สิสัมภาษณ์อยู่
นับหนึ่ง
ไว้เนี่ยอยู่เนี่ย
ขอหากัน หา
จ้างมาขึ้นมาบ่
หาปิดก่อน ผมไม่ดี
มาพี่มานั่งพี่มานั่งพี่
เออเฮีย แม่งเป็นหลายโลกเด้อ
เจ็ด
กูเชื่อมึงหยุดงาน
เกินไป
มึงหยุดงานไปกี่มือเหรอบักข้าวนี่
ติดมือติดมือ
ได้นั่นแหละ
แปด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 ตัว
เห็นบ่ล่ะเห็นอยู่ดอก
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไปประตู
เนี่ยแต่ละคนเนี่ย เดี๋ยวสอบถามก่อนอันนั้นผู้ใหญ่ก็มูให้งานแล้ว บอลเรียนใส่เรียน
เทคนิคครับ
เทคนิคอบจบางเนี่ย
โรงเรียนบ้านบุกสังครับ
มันบุ อันนั้นแหละ
นี่ไง
จบแล้วให้งาน รุ่นไล่ๆกันครับลูกหลานรุ่น อายุไล่เลี่ยงกันล่ะ อันนั้นบักนั้นใหญ่ก็โง่นั่นบักนั้นเป็นแฟนครับเดี๋ยวถามก่อน
ใจกับใจคอ
เฮ้ย ฟังก่อนแล้วห้าดิเด็ดอย่างเดียวเลย
สนใจผู้สาว
อนาคตเดี๋ยวถามก่อนอนาคตอยากเป็นหยัง
เห็นสาวอยู่
โอ้
เอาดีๆนะเอาจากใจจริงได้ดิ
อยากเป็นยังบ่
ออกโซเชียลได้นี่
อ๋อ
เอาดีๆเอาตอบที่ล่ะ เดี๋ยวกูจะไล่ถามที่ละคนเอามึงอยากเป็นหยังเอาอีหลีจากใจจริงเฮ็ดอะไรชีวิตเฮา
ยังไม่เห็นหรอกตอนนี้
คนเฮาต้องมีความฝันเด้ ตอบที่ล่ะ เขารอครับตอบฟังอยู่นี่ ก็ตอบว่า
ไหนเห็น
เอาเร็วๆว่าบ่ค่อยคิดได้นะว่าหานี่ชีวิตของเจ้าของเฮ้ย
บ่ค่อยคิดนะ เป็นจะเป็นช่างเดาได้บ่ช่างเดา
ทุกที เราหงที่แตกยัง ฟังก่อนมึงยังมึงคิดหลัง ตาบอล บอลเอาถามมันดีเลยจากใจจริงเนี่ยอนาคตอยากเป็นยังเนี่ย
จะเป็นกรรมกรครับ
กรรมกร กรรมกรก็ดีเนาะ มันต้องมีพื้นฐานของคนเฮาอันบ่ จากสูงจากต่ำถ้าบ่มีกรรมกรแล้วมันก็ อันใดสร้างตึกสร้างอันใดก็บ่มี บ่ได้มันเถอะบางนี้บางนี้ บางนี้ฮอดบางนี้บางนี้ บางนี้ อันนั้น พ่อมันตายไปละลูกไส้ของ น้องบ่าวกึ่มนี่แหละครับ ชื่อบักต้นน้ำอันนี้บางนี้ยังเป็นยังนี่
ทหาร
ยังเป็นทหาร ดูไปโรงเรียนได้เลยมึง อยากเป็นทหารดูไปโรงเรียนได้อยู่นั่นหลายโอ้เดี๋ยวทั้งบุญไอ้นี่ ทั้งผุนบ่าวเสก บ่าวเสกเอ้าเอาดีๆดินี่
อ่ะ
อนาคตจะไหนเฮ็ดไหนให้นะเฮา เอาดีๆอยากเป็นหยังเฮ็ดจะไหน อยากเป็นหยังอนาคตเอามันต้องคนเฮามันต้องมีความฝันเด้ มันบ่ผิดดอกทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ฝันได้อาจจะเป็นนักบินหรือหยังก็ได้
โอ้โห
หรือจะเป็นอันยูทูบเบอร์แบบยูทูบเบอร์จนๆคืออันบ่าวกึ่มก็ได้กับบ่ว่า
เป็นอาหาร
เป็นทหารโอ้ทหารสองคนเนาะ นั่นละ คนเฮาถามมีความฝันเฮาต้องตั้งใจเฮ็ด
เอาก่อน
หลักๆแล้วก็พวก เรายาปลาปิ้งอะไรเฮาก็ยาอันนั้นหลาย อันนั้นไว้ก่อนให้เฮาอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยแต่ก่อนก็ค่อยนั่นเพราะว่าพวก ยาเสพติดพวกนี้มันสิ เฮ็ดให้เฮา มันสิตัดอนาคตเฮานะ อย่าสุกินหลายเรายาปลาปิ้งนะให้กินแล้วกูนะเพราะว่ากูมันพอแห้งแล้วกูมันมาทอดปานนี้ละเอาจักหน่อยพ่อกูกินบ่ได้ดอก
เท่าแล้วเท่าแล้ว
อืม
เท่า เท่าแล้ว
กินข้าวกินน้ำมันยังบ่กินบ่
แล้ว
ใครเนี่ยไปกูกินผู้เดียวเด้ต้มไก่เนี่ย
กินเลย
แซ่
กินรอดกินรอด
เจ้า
บๆบักอีหยังบักอีหยังมันยังมีบักอีหยังอีว่าทั้งหลังพูดน่ะเสียงคุกๆคัก
จะกินรถ
สวัสดีกล้องครับ
สวัสดีครับ
ลาบซ้ำนี่ลาบเนี่ย เดี๋ยวกูแม่เรากูแอคชั่นไม่ล่ะ ลาบซ้ำนี่แล้วครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ บ๊ายบาย ที่5ปฏิซื้อแล้วครับอย่าฝากกดอย่าฝากกด
โอ้โห โอ้โห
รอก่อน
กรอบนะเนี่ย
รอก่อน ไปรออยู่น่ะ เจอกันนั่นเหรอวะ
นั่งน้อยชาไปแล้ว
น้ำให้มึงอย่าเลยบักข้านี่
พ่อน
ติดนิสัยแล้วมึง
กูเลยนกเขากินเด้อต้มไข่เหลือหลายอยู่ข้าวเหนียวกูก็มี
โอ้ยอิ่มแล้ว
โอ้เมียมึงต้นน้ำ
เร็วๆ
โอ้โห เอา